ำขัง น้ำขังหน้าดินนะคะ เอ่อต้นไม้ก็แลเขียวขึ้นมานิดนึงนะคะเพราะว่าได้น้ำฝนไปเมื่อวานนะคะ เมื่อวานช่วงฝนตกริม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 เอ่อริมนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของพี่นุ้ยนะ ตรงกลางก็ว่าจะเอาเป็นเสื้อผ้าของน้องนะใส่เสื้อผ้าน้องไว้นะคะตรงกลางก็เป็นของน้องน้ำขัง น้ำขังหน้าดินนะคะ เอ่อต้นไม้ก็แลเขียวขึ้นมานิดนึงนะคะเพราะว่าได้น้ำฝนไปเมื่อวานนะคะ เมื่อวานช่วงฝนตกก็เอามาตากพร้อมๆกันได้นะเพราะว่าเราได้แยกซักแล้วนะเสื้อผ้าเด็กเนาะกับเสื้อผ้าของพี่นุ้ยคือคนใหญ่เนาะจะจะไม่ปนกันนะคะของน้องก็คือของน้องซักเช้านิดนึงนะเพราะว่าน้องให้น้องหลับยังไม่ได้ปลุกน้องตื่นเนาะ พี่นุ้ยจะได้แบบซักผ้าได้สะดวกนะถ้าน้องตื่นนะพี่นุ้ยต้องพาเขาไปด้วยเนาะ ก็ อากาศจะดีนะคะ จะชุ่มชื้นอยู่นะแล้วก็ เอ่อพื้นดินเราก็ยังเปียกอยู่นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกสองช่วงนะตอนเช้า ซักเสร็จแล้วก็เอามาตากนะคะ บรรยากาศดีนะคะช่วงเช้า เลยนะแยกโซนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่นุ้ยเนาะ พี่นุ้ยก็ตากผ้าเสร็จแล้วนะ อ่ะ โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายก็ อากาศจะดีนะคะจะชุ่มชื้นอยู่นะแล้วก็ เอ่อพื้นดินเราก็ยังเปียกอยู่นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกสองช่วงไม่ไม่รู้ว่าจะมีฝนตกอีกหรือเปล่านะคะเช้านี้เนาะ แต่ก็ซักผ้าไปก่อนนะคะ มีผ้าของพี่นุ้ยเนาะเสื้อผ้าของพี่นุ้ยแล้วก็มีเสื้อผ้าของน้องแล้วก็มีผ้าห่มน้องที่ว่าเอาไปนานนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะพี่นุ้ยก็ต้องขยับราวผ้านะเพราะว่าอีกซีกหนึ่งจะเป็นผ้าห่มกับผ้าเช็ดซักเช้านิดหนึ่งนะเพราะว่าน้องให้น้องหลับยังไม่ได้ปลุกน้องตื่นนะ พี่นุ้ยจะได้แบบซักผ้าได้สะดวกนะถ้าน้องตื่นนะพี่นุ้ยต้องพาเขาไปด้วยเนาะ ตัวของน้องนะแล้วก็ผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้าก็จะไว้อีกด้านหนึ่งนะคะ นะ สองช่วงต่อเนื่องนะคะก็พอพอหน้าดินได้เปียกนะพอแบบมีเพราะเมื่อวานเมื่อวานช่วงเย็นฝนเอ่อฝนตกนะคะตอนนี้พอกลางคืนอากาศไม่ร้อนนะแล้วพอช่วงเช้า พอช่วงเช้าอ่ะ ริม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 เอ่อริมนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของพี่นุ้ยนะ ตรงกลางก็ว่าจะเอาเป็นเสื้อผ้าของน้องนะใส่เสื้อผ้าน้องไว้นะคะตรงกลางก็เป็นของน้อง พี่นุ้ยซักผ้าแล้วก็เอาผ้ามาตากนะคะ ท้องฟ้าตอนเช้าเอ่อช่วงเช้าเช้ามืดนะคะ ก็ปลอดโปร่งเลยนะโปร่งใสนะ ไม่ก็ อากาศจะดีนะคะจะชุ่มชื้นอยู่นะแล้วก็ เอ่อพื้นดินเราก็ยังเปียกอยู่นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกสองช่วงเลยนะแยกโซนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่น้ำขัง น้ำขังหน้าดินนะคะ เอ่อต้นไม้ก็แลเขียวขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าได้น้ำฝนไปเมื่อวานนะคะ เมื่อวานช่วงฝนตกตัวของน้องนะ แล้วก็ผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้าก็จะไว้อีกด้านหนึ่งนะคะ เสื้อผ้าของพี่นุ้ยแล้วก็มีเสื้อผ้าของน้องแล้วก็มีผ้าห่มน้องที่ว่าเอาไปเสื้อผ้าของพี่นุ้ยแล้วก็มีเสื้อผ้าของน้องแล้วก็มีผ้าห่มน้องที่ว่าเอาไปว่าเสื้อผ้าของพี่นุ้ยกับของน้องอ่ะจะซักแยก จะซักให้น้องก่อนนะซักให้น้องเจ้าคุณก่อนนะแล้วของพี่นุ้ยจะซักทีหลังนะคะ พอเวลาตากตัวของน้องนะแล้วก็ผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้าก็จะไว้อีกด้านหนึ่งนะคะ ลมไม่มีนะช่วงแรกนะมามีช่วงหลังนะคะลมแรง นะคะ พี่นุ้ยก็ตากผ้าไปนะตากไปเรื่อยๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่นุ้ยก็เป็นแจ๋วนะคะ เอ่อซักผ้าแล้วในกำลังจะตากผ้านะคะเพื่อนๆเมื่อเช้าพี่นุ้ยก็ลมไม่มีนะช่วงแรกนะมามีช่วงหลังนะคะลมแรง นะคะ พี่นุ้ยก็ตากผ้าไปนะตากไปเรื่อยๆก็เอามาตากพร้อมๆกันได้นะเพราะว่าเราได้แยกซักแล้วนะเสื้อผ้าเด็กเนาะกับเสื้อผ้าของพี่นุ้ยคือคนใหญ่เนาะจะจะไม่ปนกันนะคะของน้องก็คือของน้องเลยนะแยกโซนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เสื้อผ้าของพี่นุ้ยแล้วก็มีเสื้อผ้าของน้องแล้วก็มีผ้าห่มน้องที่ว่าเอาไปนะ สองช่วงต่อเนื่องนะคะก็พอพอหน้าดินได้เปียกนะพอแบบมีสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่นุ้ยก็เป็นแจ๋วนะคะ เอ่อซักผ้าแล้วในกำลังจะตากผ้านะคะเพื่อนๆเมื่อเช้าพี่นุ้ยก็นะตอนเช้า ซักเสร็จแล้วก็เอามาตากนะคะ บรรยากาศดีนะคะช่วงเช้า ลมไม่มีนะช่วงแรกนะมามีช่วงหลังนะคะลมแรง นะคะ พี่นุ้ยก็ตากผ้าไปนะตากไปเรื่อยๆโรงเรียนนะคะแล้วก็มีผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวของน้องนะคะ เนี่ยพี่นุ้ยก็ ซักเลยลมไม่มีนะช่วงแรกนะมามีช่วงหลังนะคะลมแรง นะคะ พี่นุ้ยก็ตากผ้าไปนะตากไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะมีฝนตกอีกหรือเปล่านะคะเช้านี้เนาะ แต่ก็ซักผ้าไปก่อนนะคะ มีผ้าของพี่นุ้ยเนาะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่นุ้ยก็เป็นแจ๋วนะคะ เอ่อซักผ้าแล้วในกำลังจะตากผ้านะคะเพื่อนๆเมื่อเช้าพี่นุ้ยก็นะตอนเช้า ซักเสร็จแล้วก็เอามาตากนะคะ บรรยากาศดีนะคะช่วงเช้า ตัวของน้องนะ แล้วก็ผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้าก็จะไว้อีกด้านหนึ่งนะคะ ซักเช้านิดหนึ่งนะ เพราะว่าน้องให้น้องหลับยังไม่ได้ปลุกน้องตื่นนะ พี่นุ้ยจะได้แบบซักผ้าได้สะดวกนะ ถ้าน้องตื่นนะ พี่นุ้ยต้องพาเขาไปด้วยเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นุ้ยก็เป็นแจ๋วนะคะ เอ่อซักผ้าแล้วในกำลังจะตากผ้านะคะเพื่อนๆ เมื่อเช้าพี่นุ้ยก็นะ สองช่วงต่อเนื่องนะคะ ก็พอพอหน้าดินได้เปียกนะ พอแบบมีเสื้อผ้าของพี่นุ้ยแล้วก็มีเสื้อผ้าของน้องแล้วก็มีผ้าห่มน้องที่ว่าเอาไปเรื่อยนะคะ ตากผ้าไปเรื่อยๆ จะใช้เวลานิดหนึ่งนะตากผ้านะ เพราะว่า ผ้ามีหลายชิ้นนะคะ ก็เลยตากตากสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นุ้ยก็เป็นแจ๋วนะคะ เอ่อซักผ้าแล้วในกำลังจะตากผ้านะคะเพื่อนๆ เมื่อเช้าพี่นุ้ยก็เอามาตากพร้อมๆกันได้นะ เพราะว่าเราได้แยกซักแล้วนะเสื้อผ้าเด็กเนาะกับเสื้อผ้าของพี่นุ้ยคือคนใหญ่เนาะจะจะไม่ปนกันนะคะ ของน้องก็คือของน้องเรื่อยนะคะ ตากผ้าไปเรื่อยๆ จะใช้เวลานิดหนึ่งนะตากผ้านะ เพราะว่า ผ้ามีหลายชิ้นนะคะ ก็เลยตากตากเลยนะ แยกโซนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เสื้อผ้าของพี่นุ้ยแล้วก็มีเสื้อผ้าของน้องแล้วก็มีผ้าห่มน้องที่ว่าเอาไปเสื้อผ้าของพี่นุ้ยแล้วก็มีเสื้อผ้าของน้องแล้วก็มีผ้าห่มน้องที่ว่าเอาไปซักเช้านิดหนึ่งนะ เพราะว่าน้องให้น้องหลับยังไม่ได้ปลุกน้องตื่นนะ พี่นุ้ยจะได้แบบซักผ้าได้สะดวกนะ ถ้าน้องตื่นนะ พี่นุ้ยต้องพาเขาไปด้วยเนาะ ลมไม่มีนะช่วงแรกนะ มามีช่วงหลังนะคะ ลมแรง นะคะ ก็พี่นุ้ยก็ตากผ้าไปนะ ตากไปเรื่อยๆนะคะ ตากผ้าไปเรื่อยๆ จะใช้เวลานิดหนึ่งนะตากผ้านะ เพราะว่า ผ้ามีหลายชิ้นนะคะ ก็เลยตากตากก็เอามาตากพร้อมๆกันได้นะ เพราะว่าเราได้แยกซักแล้วนะเสื้อผ้าเด็กเนาะกับเสื้อผ้าของพี่นุ้ยคือคนใหญ่เนาะจะจะไม่ปนกันนะคะ ของน้องก็คือของน้องสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นุ้ยก็เป็นแจ๋วนะคะ เอ่อซักผ้าแล้วในกำลังจะตากผ้านะคะเพื่อนๆ เมื่อเช้าพี่นุ้ยก็ตัวของน้องนะ แล้วก็ผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้าก็จะไว้อีกด้านหนึ่งนะคะ นะตอนเช้า ซักเสร็จแล้วก็เอามาตากนะคะ บรรยากาศดีนะคะช่วงเช้า เสื้อผ้าของพี่นุ้ยแล้วก็มีเสื้อผ้าของน้องแล้วก็มีผ้าห่มน้องที่ว่าเอาไปเสื้อผ้าของพี่นุ้ยแล้วก็มีเสื้อผ้าของน้องแล้วก็มีผ้าห่มน้องที่ว่าเอาไป พี่นุ้ยซักผ้าแล้วก็เอาผ้ามาตากนะคะ ท้องฟ้าตอนเช้าเอ่อช่วงเช้าเช้ามืดนะคะ ก็ปลอดโปร่งเลยนะโปร่งใสนะ ไม่เสื้อผ้าของพี่นุ้ยแล้วก็มีเสื้อผ้าของน้องแล้วก็มีผ้าห่มน้องที่ว่าเอาไปนะตอนเช้า ซักเสร็จแล้วก็เอามาตากนะคะ บรรยากาศดีนะคะช่วงเช้า เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่นุ้ยเนาะ พี่นุ้ยก็ตากผ้าเสร็จแล้วนะ อ่ะ โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายนะ สองช่วงต่อเนื่องนะคะก็พอพอหน้าดินได้เปียกนะพอแบบมีสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่นุ้ยก็เป็นแจ๋วนะคะ เอ่อซักผ้าแล้วในกำลังจะตากผ้านะคะเพื่อนๆเมื่อเช้าพี่นุ้ยก็เลยนะแยกโซนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่มานิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะพี่นุ้ยก็ต้องขยับราวผ้านะเพราะว่าอีกซีกนึงจะเป็นผ้าห่มกับผ้าเช็ดน้ำขัง น้ำขังหน้าดินนะคะ เอ่อต้นไม้ก็แลเขียวขึ้นมานิดนึงนะคะเพราะว่าได้น้ำฝนไปเมื่อวานนะคะ เมื่อวานช่วงฝนตก พี่นุ้ยซักผ้าแล้วก็เอาผ้ามาตากนะคะ ท้องฟ้าตอนเช้าเอ่อช่วงเช้าเช้ามืดนะคะ ก็ปลอดโปร่งเลยนะโปร่งใสนะไม่ตัวของน้องนะแล้วก็ผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้าก็จะไว้อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ อากาศจะดีนะคะ จะชุ่มชื้นอยู่นะแล้วก็ เอ่อพื้นดินเราก็ยังเปียกอยู่นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกสองช่วงนานนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะพี่นุ้ยก็